ที่ตรงนี้ขออนุญาตได้แนะนำผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การผสมครับ ท่านดูแลเครือข่ายเมืองสุรินทร์3ครับท่านต่อมาครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีท่านวินัยเขากล้า ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาดีท่านจักรพัฒน์สุทธิการประกรณ์ครับ ท่านประธานในพิธีชุมนุมรอบกองไฟในคืนนี้ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้น ตอนนี้เรามีโรงเรียนที่มาร่วมเข้าค่ายพักแรม3โรงเรียน และท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโดนอองท่านผู้อำนวยการรังสรรค์เหลือสนุกครับ ท่านผู้ใหญ่บ้าน บ้านสองชั้นท่านขวัญชัยทองใบ และมีคณะท่านผู้มีเกียรติมากมายได้ค่อยรู้จักกันครับ ก็มีคณะวิทยากร ผู้บังคับบัญชาลูกเสือจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต3บ้านละมาดคอครับ ท่านคุณครูสมหวังยิ่งดังครูโรงเรียนบ้านละมาดคอครับ คุณครูพัชราพรทศพรครูเรียนบ้านละมาดคอครับ
แล้วก็ตบมือนะคะ
นิ่งๆ
ดังๆนะคะเราจะได้
หยุดถ่ายก็กดที่เดิม
ต่างคนต่างรู้เป็นทำทุกอย่างจะเป็นง่ายได้ ในแอฟริกา มาโดยตรงสั่งตรง นะขึ้นรถอีแตนมาเมื่อตะกี้นี้ นะคะ เพราะ ขอเสียงตบมือให้กับซูลู ลงมาจาก ทางใจลอยสุขใจ สุรา มาที่มาเริงระบำ ลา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  บ้านระไซหมู่ที่ 7 ตำบลนาดี อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์
จากทิศเหนือจดทิศใต้จากทิศตะวันออกจดทิศตะวันตก ในเวลาเดียวกันนี้ คงจะมีกองลูกเสืออีกมากมาย ที่กำลังชุมนุม รอบกองไฟเช่นเดียวกับเรา ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ของลูกเสือโรงเรียนบ้านระไซสองชั้น โรงเรียนบ้านโนนลอง และโรงเรียนบ้านตำปูงณ บัดนี้
โอ้เมื่อมีไฟ นั้นมาเล่นกองไฟเรื่องกับไฟนั้นมาเล่นกองไฟ
1 2 3
ดีจริงจริง ดีจริงจริง
ตบมือ
รอคนจะมาคนจะมามองตารอใครจะมาใครจะมาดูแลรอไปนานๆตามกันไปมากันมาที่ไรรักเป็นยังไงเธอในใจสบาย เหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก
เยี่ยมจริงจริง เยี่ยมจริงจริงเอ้านั่งลง
ธรรมดาเด้อ ผู้ชมจะปรบมือด้วยก็ได้ไม่ว่าอะไรล่ะปรบมือตาม ลูกสาวครูนาฏการกับลูกสาวครูมานิต มีแต่คนสวย
เรียนตรงนี้ก็เต้นเหมือนกัน
ครับคุณแม่กมลอย่าลืมมาด้านนี้ด้วย
นักเรียนตรงนี้
น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับไปเลยไปเลยกลับเข้าที่ต่อไปโรงเรียน
แล้วได้มาพบกลุ่มผู้เสพยาเสพติด ได้จับตัว
มือแสดง ยืนขึ้น
หมู่เอนะ
มือนั่งลง
โอ้ ร้อง
ขอบคุณแม่ พวกเราลูกเสือ แม้จะมีศัตรู เข้ามารุกราน ขอให้พระเกื้อกูลส่งผล
เพลงลูกเสือชาชาชา เป็นบทเพลงร่าเริงใจ ให้มีความสุขในใจ ไปกันไป ใจ ให้มาชัดชัดชา
หม้อทอ
เลิศมาก หนึ่งสองสาม เลิศมา
เลิศมาก
ก
ซ้ายขวาหันตะพนะ เตรียม
ป.4 หมู่ที่2โรงเรียนบ้านระไซร์สองชั้น ควบคุมการแสดงโดยคุณครูยศวีสวัสดิ์พันธ์ ผู้บังคับบัญชา ของพวกเรา
กระบาลเลย อ๋อ เกลื่อนพนางห้าตำตอกเผาไปโลด มันกี่เนาะ ห่างกันหน่อยห่างกันหน่อยห่างกันหน่อยครับ อย่าใกล้
เก่ง เยี่ยม เก่ง เยี่ยม
เอ้า นั่งลงปรบมือด้วย Thank you thank you.
พรุ่งนี้จะ จัดงานเกิด ให้กับหนูต้อม
เต็ม100ได้99ค่ะ คงได้10มั้ง ได้99ค่ะ รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ข้าพเจ้าขอปิด การชุมนุมรอบกองไฟ
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวตรายกระจัดคัดความนา อันความประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ฟุ้งเฟื่องกระเดื่องแดนดิน อันความกลมเกลียวอันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์ ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังธัมมสารถิสัทธาภิวมนักสังโฆ กัสสาติ ประชาเป็นสุข ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงเสด็จไทย ชัยโย บลง ครับขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านปฏิวัติวานุนามท่านผู้มีเกียรติคณะ องค์การบริหารส่วนตำบล